ครับผมสวัสดี The People ครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามCHANGOK TOUR ONLINE ทุกท่านครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อำเภอเล็กเล็ก
เป็นอำเภอเล็กๆเขาเรียกว่าเมืองลับแลของจังหวัดเชียงใหม่แล้วกัน
อืม
นะครับก็อยู่บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1322นะครับตอนนี้เรากำลังจะไปวัดอะไรนะพี่หมอ
อ่า วัดฟ้าเวียงอิน
วัดฟ้าเวียงอินไปชายแดนนะครับ
อ่า สุดชายแดนไทยพม่า
ของสุดชายแดนไทยพม่าของอำเภอเวียงแหง
เดี๋ยวเป็นยังไงตามไปดูกันเนาะ
นะครับ ตามไปดูก็ ระยะทางประมาณ20กิโลจากตรงนี้ไปตรงนู้น
กว่า
เนาะ
20กว่าจากนี้ไปเปียงหลวง15จากนี้ไปหลักแต่ง19วัดที่ว่าคือสุดที่หลักแต่งเป็นชายแดนไทยพม่าผมสรุปสั้นๆว่าประมาณ20โลจากนี้บวกลบนิดหน่อย
ครับ โอ้ ชายแดน ครับผมเดี๋ยวเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยครับ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับ
อ่า อ่า อืม เฮือนกิงกะลาเนี่ย
อันนี้มีโรงแรมเป็นโรงแรมด้วยเป็นรีสอร์ท
อ๋อ
ไอ้ห้องส้มๆยาวๆนะเป็น
โอ้ย
ไอ้
รีสอร์ท
ตรงนี้สิเจริญกว่าที่เราพักอีก
โรงเรียนเปียงหลวง เป็นชุมชน แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวอำเภอไงเป็นบ้านเปียงหลวง
เออ
อืมดันเจริญซะงั้นอ่ะเออ
ครัวเปียงหลวง
มันอยู่ติดชายแดนไงพ่อ
ก็
อืม
เวลาเขามาซื้อของมาอะไรมันก็มาตรงนี้ไง
ใช่
มีเซเว่นด้วย
เออมีเซเว่นด้วยโอ
เออเนาะ
จบ้
ย
กลายเป็นอย่างนี้มาหมู่สาม
เนี่ยตลาดอีกโอ้ย
โอ้ย
ได้เดินตลาด
เปียงหลวง
โอเคไปครั้งต่อไปแล้วกัน
เหมือนดูดีกว่าเวียงแหงเนาะ
เยอะ
มันเป็นชุมชนเลยแหละเวียงแหงเนี่ยมันเป็น คล้ายๆเป็นเหมือนศูนย์ราชการเฉยๆ
ศูนย์ราชการ
เออ
แต่ชุมชนอยู่นี่
ชุมชนอยู่นี่
มีร้านขายออปโปน้ำเด้อ
อืม มีทุกอย่างเลยนี่มาอยู่นี่เจริญดีๆเลยแหละ ตรงเนี้ยคือตัวอำเภอ
เนี่ยมีสามอันที่ดูเนี่ยมีสี่อันมีคูเอมีกิงกะลาที่เห็นเมื่อกี้
อืมอืม
แต่
โอ้ยถ้าตรงนี้เหมาะเลยนะ
อืม
กิงกะลาแล้วก็มีตรงบ้านชมสวนแต่กิงกะลาน่ะมันมีอยู่แค่นั้นแล้วเขามันไม่ได้บอกว่าอยู่ตรงไหนอะไรไงเงี้ย
นี่เขาแต่งชุด พม่าเลย
อืม
มันไม่คือมันก็เราก็ไม่รู้ว่ามัน
อืมอืม
เอาที่มันชัวร์ไปก่อน
ไม่ได้มาเห็นไง
อืมอืม มันเป็นหยังดอกเดี๋ยวเทื่อหนามาใหม่ เอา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 
อืม มีเยลลี่มา อะไรอยู่แถวนี้ สุดยอดครับ
บรรยากาศมันก็โอเคนะ
โอ้มันก็เหมือนแม่สายดีๆนี่เองเนี่ยบ้านสลับซับซ้อนเหมือนแถบท่าขี้เหล็กเลย
ใช่ใช่
ถ้าเคย
ยูนนานนะมีอาหารยูนนานอยู่เนี่ยมันก็ต้องประมาณเนี้ย
ถ้า อืม
ก็แสดงว่าเวลาทำมาค้าขายหรือว่าการค้าขายมันอยู่จุดนี้
อืม
อืม
มันน่าจะติดกับมันจะใกล้กับจีนอะ
ใกล้พม่าแล้วไงใกล้พม่าใกล้จีนแล้วไง
ใกล้พม่าใกล้จีนเออโซนนี้ติดจีนก็หนาวหน่อย
ไก่จีนว่าซ่านเขาเขียนว่า750 กิโล
ก็มาจะไปจีนง่ายอ่ะ
อื
ก็แนวว่าคนจีนก็มาอยู่นี่ไงคุณหมอ
ม อ
เออื
ม
เออว่างว่าง
นี่ไงหลักแต่งชายแดนไทยพม่าอีก4 กิโล
อ๋อหลักแต่ง
เออ
แต่ว่าจันโยว่าอยู่ไปอีกนิดนึงก็ถึงเขตชายแดนพม่าแล้ว
อ่าใช่ก็
บ้านก็อยู่นี่เหรอเวียงแหงอ๋อ
ก็แฟนแกอยู่เวียงแหงไหนเดี๋ยวนู้นแล้วก็สอบติดนู่นก็ ต้องไปอยู่นู่น
มา Wat Fa Wiangอินทร์3 กิโล
เออ วัดฟ้าเวียงอินก็ติดเลย
อ่า จะอยู่คือชายแดนจะต้องตรง วัดแยกไปทางนี้อะไรอยู่
จะแยก
ผู้ชมครับเรากำลังจะเดินทางไปที่ ด่านพรมแดนไทยเมียนมานะครับ
ผมว่าสุดที่นี่แล้วมั้ง ดูทางไม่ค่อยจะโสภาละ
เนี่ยหน้าด่านน่าจะขึ้นข้างบนเนาะ
ชายแดนไทยพม่าบ้านหลักแต่ง
อย่างเงี้ย
เอาแค่นี้แหละนะ
เนี่ยแหละครับ
เบิ้งส่งว่าเป็นตะคืนละ
อ้าวท่านผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่ที่ <coughs> สุดแดนไทยทล1322นะครับ ที่บ้านหลักแต่งตำบลเปียงหลวงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นะครับนะท่านดูนี่สิ นี่แหละชัดเจนตามนั้น ถ้าท่านไปดูแผนที่ก็จะเห็นว่าอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ บางท่านในโซเชียลมีเดียใน Google ในเว็บในอะไรออนไลน์ก็บอกว่าเวียงแหงคือลับแลเชียงใหม่นะครับนะมันเป็นยังไงถึงเรียกอย่างนั้น
ดูปะดูแผนที่มีนุ่ม
ต้องลองมาสัมผัสเองนะครับนะก็ถ้าท่านวิ่งมาเวียงแหงเนี่ยถ้าจะเห็นได้ว่ามันมีเขตชายแดนนะครับนะคือผ่านถ้าท่านเข้ามาทางจากเชียงดาวสามแยกบ้านแม่จาเลี้ยวซ้ายมาประมาณ60กิโลเมตรพอเข้าเขตอำเภอเวียงแหงเนี่ยท่านก็จะผ่านบ้านลาวูนะครับนะลงเขามาก็เป็นตัวอำเภอพอตัวอำเภอเสร็จวิ่งมาตามแนวทร1322เนี่ยก็จะเป็นบ้านเปียงหลวงเปียงหลวงแล้วมาสุดชายแดนก็บ้านหลักแต่ง
ครับ อ่าฮะ หลักแต่ง
จากตัวอำเภอเวียงแหงมาบ้านหลักแต่งนี่ก็ประมาณนะครับ20กิโลเมตรโดยประมาณนะครับตรงนี้เป็นสู่ชายแดนไทยพม่านะครับนะเดี๋ยวเราจะไป
อือฮึ พี่หมอนี่ชี้ให้ดูข้างบนนั้นคือด่าน
อีกซีกเขาหนึ่งก็จะเป็นวัดฟ้าเวียงอินนะครับนะอันนั้นก็เป็นสถานที่มีชื่อข้างบนนั่นก็มีตากระเบิงเอาครับท่านเห็นรั้วไหมครับนะมันคืออะไรนะครับนะแล้วก็เป็น
ข้างบนนั่นคืออะไร <laughs> โอเคพูดแค่นี้พอ
บังเกอร์ก็คิดเอานะครับนะ
ครับอันนี้มีดูนี่มีแผนที่ มาดูได้
<laughs> โอ้ยกระสันหาอยากไปเบิ้งของเขา
นี่นี่นี่ นี่ นี่ครับ เราอยู่ตรงไหน มันดาเล ลาเซียว
มันดาเลนั่นมันภูกามมันนู่นอังวะเก่านู่น
<laughs> เราอยู่เวียงแหง
นี่อยู่นี่เดี๋ยวเวียงแหงหลักแต่งนะครับนะ
ตองจี
นู่นมันดาเลภูกามนะครับนะคือเนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนี่ก็
ครับ
รัฐฉานของเขาฉานสเตทนะครับนะนั่นท่านเห็นไหมแม่สายเชียงรายเนี่ยตรงท่านนิ้วผมชี้เนี่ยก็นั่นแหละแถวแถวไอ้
อืม ครับ
ผาหมีผาฮีน่ะเส้น 1149น่ะแถวแถวดอยช้างมูกนะครับนะโซนนี้ทั้งหมดของเขาคือฉานสเตทรัฐฉานนะครับนะ
อ่า ครับ อืม
ก็ชัดเจนครับตอนนี้เราอยู่เวียงแหงก็ตรงนี้ทิวเขาที่กั้นแนวของไทยเนี่ยตั้งแต่แม่สายลงมาประมาณนี้ประมาณเวียงแหงนี่ที่กั้นไทยกับพม่าคือทิวเขาแดนลาว
อืม อืม อืมใหญ่มากอะ
โอเค
ตองจี
แดนลาวแต่ไม่ได้กั้นไทยกับลาวนะ <laughs> กั้นไทยกับพม่ามันมีที่มาอยู่ท่านไป search Google ดูนะครับนะ
<laughs> ครับ อ่า
ก็เห็นไหมเนี่ยเส้น เนี่ยตรงเวียงแหงในเส้น1322เราพอมาสุดชายแดนตรงนี้เขาก็มีทางหลวงของเขาเนี่ยจะไปตองยีไปภูกามันดาเลนะขึ้นไปนู่นก็
อ่า อ่า อันนี้คือเส้นสีแดงเนี่ยนะ
นะครับนะ จริงๆเขาเขียนไว้ว่าจากตรงนี้ไปจีนนี่700 โลนะไปจีนหมายความว่าเข้าเขตชายแดนจีนนะครับนะเพราะท่านต้องไปวิ่งฝ่าทั้งลัดฉานอีกนะครับนะอันนั้นเชียงตุงที่พี่วิเชษชอบจัดทริปไปผ่านท่าขี้เหล็กแม่สายก็ดูตามนี้นะครับนะชัดเจนพอได้ไอเดียครับ
ครับ จ้า อ่า ครับท่านผู้ชมครับด้านหน้าเนาะ คือบ้านหลักแต่งเดี๋ยวเราจะไปวัด
ฟ้าเวียงอิน
ฟ้าเวียงอินต่อครับเดี๋ยวเป็นยังไงไปติดตามชมกันครับ มากับ ดีแม็ก ดอยซ้างเหมือนเดิม
มีอยู่ขั้นเดียวนี่แหละ
มานี่ครับ
แลนปานครับจี
ครับด้านบนนี้ก็เป็นค่ายทหารพม่านะครับ ครับผมสวัสดี The People ครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดฟ้า
ครับ ฟ้าเวียงอิน
เวียงอินนะครับอยู่หมู่บ้าน อะไรอะ
หลักแต่ง
หลักแต่ง
ตำบลเปียงหลวง
ตำบลเปียงหลวง
อำเภอเวียงแหง
เวียงแกงเวียงแหงเชียงใหม่ครับ
จังหวัดเชียงใหม่
เป็นวัดที่เราเชื่อ
เดี๋ยวมาอ่านกัน
เดี๋ยวเรามาอ่านกันนะครับเชื่อกันว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่าน สวรรคตที่นี่นะครับ
ที่นี่คือผมไม่รู้ว่าบริเวณไหนนะรู้แต่ว่าในเขตเวียงแหงเนี่ยนะครับนะ
ครับ ประมาณนั้นนี่เป็นประวัติย่อนะครับ
นี่ไงสร้างขึ้นบนพื้นที่เจดีย์เก่า
ครับ
ในรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ประมาณนั้นนะครับก่อนจึงชนะศึกนะ
ครับวันนี้เราอยู่ที่วัดฟ้าเวียงอินนะครับเป็นสุดชายแดนไทยพม่านะครับบริเวณบ้านหลักแต่งตำบลเปียงหลวงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นะครับนะก็เราจะหลดเขตเมียนมาในส่วนของรัฐฉานนะครับนะก็ตรงนี้เป็นเจดีย์ของวัดนะครับนะมีประวัติเขียนไว้อยู่นะครับว่าสร้างขึ้นประมาณไหนอะไรยังไงนะครับตรงนี้ก็เป็นศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับนะ ประวัติศาสตร์ชาติไทยถ้าเราจำกันได้ดีในรัชสมัยของพระองค์เนี่ย10 กว่าปีของการครองราชย์15 ปีถ้าจำไม่ผิดนี่ท่านทรง
เผยแผ่อาณาเขตไปขนาดไหน
กระทำคุณประโยชน์ได้แก่ชาติของเราซึ่ง
<laughs> ครับ
อย่างมหาศาลท่านคงทราบดีนะครับกอบกู้เอกราชจากการเสียกรุงครั้งที่หนึ่งให้แก่หงสาวดี
ครับ อ่า
แล้วก็แผ่อาณาจักรอยุธยาออกไปแสนไกลเหมือนกันแล้วก่อนท่านจะเสด็จสวรรคตเนี่ยตอนนั้นก็กำลังจะขึ้นไป ทำศึกกับอังวะนะครับนะเพราะตอนนั้นหลังจากหงสาวดีล่มสลาย
อืม
เมืองหลวงของพม่าก็รวบรวมขึ้นใหม่ขึ้นไปทางทิศเหนือคืออังวะซึ่งตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันก็คือผู้กามหรือมันดาเลนั่นแหละนะครับนะซึ่งจากอยุธยาไปก็ต้องเดินทางขึ้นมาทางเหนือข้ามเขา
อืม
ก็จากประวัติศาสตร์พบว่าท่านก็ยกทัพมาทางแถวๆนี้แหละเขาเชื่อว่า สถานที่ที่ท่านสวรรคตเนี่ยที่เรียกกันว่าเมืองหางเนี่ย ก็คือเมืองแหงหรือเวียงแหงนี่แหละนะครับนะจะจริงไม่จริงอะไรยังไงท่านไป
อืม อืม ครับ
search เอานะครับ อันนี้ผมก็ทราบมาอย่างหนึ่งแต่ผมก็เชื่ออย่างนั้นนะจากเขาขุดพบพวกวัตถุโบราณอะไรต่างๆมันก็คล้ายคลึงกับเหมือนที่เขาดูว่าสถานที่ที่ท่านทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาของหงสาวดีตรงนี้ตกลงมันเป็นดอนเจดีย์สุพรรณหรือเป็นดอนเจดีย์ของพนมทวนเมืองกาญที่เดี๋ยวคลิป
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม
CHANGOK TOUR ก็ทำตอนที่เราไปเที่ยวกาญจนบุรีตรง
ครับก็จะต่อเนื่องจากคลิปนี้
พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่อำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีตรงนั้น
ครับ
อันนี้ก็ anyway คือคล้ายกันหมายความว่าเราขุดพบ หรือเราพบหลักฐานเชื่อมโยงแล้วเราเชื่อว่าน่าจะเป็นที่นั้นที่นี้ตรงนี้เนี่ยไม่คือท่านสวรรคตตรงไหนนี่ผมไม่ทราบนะรู้แต่ว่าเขาเชื่อกันว่าเป็นเขตอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นี่แหละและตรงนี้ก็มีศาลของท่านศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนี่เห็นไหม
อ่า อ่า ครับ อืม
ตามเนี้ยช่องเขาหลักแต่งชายแดนไทยพม่า
ครับ
วัดฟ้าเวียงอินทร์อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่อยู่ ลองมาเที่ยวชมดูได้นะครับนะส่วนประวัติศาสตร์ชาติไทยเราศึกษาไว้ก็คนรุ่นหลังจะได้ทราบว่า
อืม
คนรุ่นบรรพชนเราเนี่ยท่านไ
เสียสละขนาดไหนอ่า
ด้ทำเพื่อแผ่นดินของเราขนาดไหนจนเรามีชาติมีแผ่นดินอยู่ทุกวันนี้
ใช่
อันนี้เราก็ควรศึกษาไว้นะครับนะก็ฝากไว้นิดนึงครับ ลองมาเที่ยวชมกันครับการมาก็อำเภอเวียงแหงเนี่ย
ครับ
<laughs> คือบางคนก็บอกว่าเป็นลับแลเชียงใหม่ ถ้าถามผมเนี่ยระยะทางจากอำเภอเมืองเชียงใหม่ว่าเวียงแหงเนี่ยมันไม่ได้ไกลเท่าเชียงใหม่ไปแม่อายท่าตอนหรือเชียงใหม่ไปอมก๋อยหรือแม่ตื่นหรอก
อืม
แต่มันก็ข้ามเขาพอตัวเหมือนกัน ท่านวิ่งอำเภอเมืองเชียงใหม่มาเชียงดาวประมาณ 60-70 โลเนี่ยจากจุดนั้นจะมาเวียงแหงเนี่ยจากเชียงดาวนะมาเวียงแหงเนี่ยผมว่าอีกประมาณเกือบ80
ครับ อืม
โล
อือฮึ
นะครับนะท่านวิ่งเชียงดาว แยกเมืองงายสามแยกบ้านแม่จาเข้า
อืม
1322 มาเนี่ยอีก 60 โลจากสามแยกแม่จาซึ่งจะถึงตัวอำเภอเวียงแหงซึ่ง 60 โลเนี่ยประมาณ 50 กิโลเมตรท่านลอยอยู่บนเขา คดเคี้ยวสูงชันเนี่ย
สุดยอดอ่ะ
ไม่แพ้ 1090 อุ้มผาง
อืม
ไม่แพ้ 1081 บ่อเกลือเฉลิมพระเกียรตินะครับนะผมค่อนข้างมั่นใจในการการันตีได้ว่า
อืม ใช่
ท่านบันเทิงแน่นอน มันไม่ได้โหดร้ายหรอกรถเก๋งก็มาได้แต่ว่า
เออ
มัน non-stop บนเขายาวๆคดเคี้ยวสูงชันมีนะครับรถ10ล้อก็วิ่งรถส่งของอะไรก็
Non stop service อ่า อืม
ใช้ด้วยความระมัดระวังแล้วคือขาขึ้นก็ขึ้นยาวขาลงก่อนถึงหุบเขาเวียงแหงก็ลงยาวปักธงแดงกันกระจัดกระจายเตือนเกือบทุกโค้งที่มันเป็นโค้งหอกหักศอกค่อนข้างชันยังไงเดี๋ยวตามดู
อืม อืม ครับ
full คลิปรีวิวเส้นทางได้แล้วท่านตัดสินใจเอาหรือดูเพื่อ ดูว่าตรงไหนมันน่าจะเป็นจุดเสี่ยงหรือต้องเพิ่มความระมัดระวังสำหรับท่านที่ไม่คุ้นเคยเส้นทางนะครับนะทีนี้พอถึงตัวอำเภอเวียงแหงเนี่ยวิ่งมาอีกประมาณนะครับ15กิโลเมตรก็จะมาถึงบ้านเปียงหลวง
อืม อืม อืม
ตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีแยกจาก1322วนกลับไปเชื่อม1178ผ่านแกน้อยเมืองนะได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับทางนั้นก็ค่อนข้างเลียบชายแดนกับโคดเคี้ยวเหมือนกัน
อืม
<laughs> เดี๋ยวก็ว่ากันว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร
ครับ
จากเปียงหลวงต่อมาหลักแต่งก็อีกไม่กี่กิโลนะครับนะพอมาถึงหลักแต่งวิ่งตรงสุดก็สุดชายแดน
อืม ครับ
ถ้าวิ่งมาแล้วมีทางเบี่ยงขึ้นวัดฟ้าเวียงอินขึ้นมาก็อีกไม่ไกลก็มาเที่ยวชมกันได้อยู่ในละแวกเดียวกันนะครับนะลองมาเที่ยวชมกันดูครับ
ลองมาดูกันได้ ครับก็วัดก็ยิ่งใหญ่กว้างขวางเหมือนกัน
เนี่ยฮะท่านดูเนี่ยเจดีย์ก็
อ่า
ศิลปะวัฒนธรรมก็สวยงามดีมีกลิ่นอาย <laughs> เพื่อนบ้าน <laughs> ก็คือตรงนี้ก็เป็นไทยใหญ่เนาะ
<laughs> ผสมผสาน ครับ
ไทยใหญ่ก็ฉานรัฐฉานนะครับก็ส่วนหนึ่งของเมียนมาก็ว่ากันไปนะครับนะตรงนี้รู้สึกอันนี้ไม่รู้เมฆหนาวหรือเมฆฝนแล้ว
เนี่ยฮะ ผสมผสาน <laughs>
<laughs> วันนี้เนี่ย
เมฆหมอกมาล้อเล่น
อากาศค่อนข้างเย็นสบายนะครับไม่หนาวหรอกแต่เย็นสบายนะครับนะก็กรมอุตุเขาก็ไม่อยากต่อว่าเขาก็ทำนายไว้ <laughs> ค่อนข้างได้อยู่คือมันไม่ถึงกับหนาวที่แชร์กันว่า
อืม
7-11 ธันวานี่หนาวจนปากสั่นนั้นแต่งเติมคำกันเองจริงๆอุตุนิยมวิทยาบอกไว้แค่ว่าเหนือกับอีสานนี่
อืม อืม
อุณหภูมิลดลง 2-4 องศา
ก็ลดลงจริงอ่ะ
ส่วนภาคกลางเนี่ยประมาณ
อืม
1-2 องศาเซลเซียสเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ลงหวบหาบมากมาย
อืม
ถึงขั้นจะบอกว่าหนาวปากสั่นอันนี้ก็พิจารณาอีกทีนะครับนะผมฝากนิดนึงว่าอันนี้นอกเรื่องแต่ว่าอยากบอกเรื่องอุตุนิยมวิทยาผมแนะนำว่าดูเว็บ TMD GOTH
อืม
TMD คือ Thai Meteorological Department คือเว็บของกรมอุตุนิยมวิทยาอีกเว็บที่เชื่อถือได้คือเว็บภัยพิบัติภัยพิบัติ .com ผมแนะนำแค่2เว็บนี้นอกนั้นเนี่ยท่าน
ครับ อืม
ดูแล้วก็กรองๆด้วยเพราะบางทีข่าวสารที่แชร์กันเกลื่อนลายเกลื่อนเฟซหรือเกลื่อนอะไรบางทีมันเป็นข่าวสารที่ค่อนข้างยังไม่มีความถูกต้องเท่าไหร่
อืม ครับ อืม
สร้างความแตกตื่นนะครับนะเลือกสถานที่ของแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ด้วยครับนอกเรื่องไปเยอะก็เอาเป็นว่า
อ่ามาเที่ยวชมก็ได้
อยากให้ลองมาเที่ยวชมกันนะครับเวียงแหง
อืม
เปียงหลวงหลักแต่ง
ตักแต่ง
นะฮะแล้วก็วัดฟ้าเวียงอิน
ครับมีอะไรก็มาค้นหากัน
ครับ ครับ
เหมือนเมืองชายแดนเจริญเหมือนกันแหละครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นช่วงผมก็ว่าอยู่ทำไมเขาแต่งชุดสวยกันวันนี้ปรากฏว่าเป็นงานปีใหม่ของ ไทยใหญ่นะครับ ฝั่งเวียงแหงนี่ก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นชาวไทยใหญ่นะครับหรือ ที่อยู่ในตรงตำบลเปียงหลวงเนี่ยนะครับ ก็คนไทยใหญ่อยู่เป็นจำนวนมากครับ เนาะทั้งคนไทยคนเมียนมา ซึ่งเป็นเชื้อชาติไทยใหญ่ หรือไทยใหญ่ก็มีอยู่เยอะแยะครับ ดูคึกคักเพราะว่าเป็นงานช่วงอะไร เรียกเป็นงานปีใหม่เขาเนาะปีประจำปีครับ บรรยากาศคึกคืนครับ มันก็เป็นวัดเปียงหลวงครับชาวไทยใหญ่ก็มาแต่งตัวสวยๆมาเที่ยวงานปีใหม่กันเยอะแยะเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงก่อนเนาะมันมีเพลง ครับผมสวัสดี The People ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านหมูกระทะนะครับ บ้านสวนชมวิวนะครับ บ้านสวนชมวิวก็เป็นรีสอร์ทที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับโอ้โหวิวขั้นเทพมากครับ ก็เป็นอีกหนึ่งในที่ที่แบบ วิวพานอเสร็จแล้วท่านมาเที่ยวเวียงแหงนะครับ แล้วก็ด้านหลังผมคือร้านหมูกระทะวิวหลักล้านนะครับ หาร้านหมูกระทะที่วิวขนาดเนี้ยหาได้ยากมากๆ แล้วก็หัวละ179 บาทนะครับ ก็มาชมกันได้ไม่ต้องจองนะครับ วิ่งมาผ่านถ้าเจอเห็นก็คือเห็น เพราะว่าโทรลองทดสอบโทรมาแล้วไม่มีใครรับนะครับ อาจจะวุ่นกันนะครับ ดูวิวสุดยอดจริง อันนี้คือบ้านสวนชมวิวนะครับ พอดีมาเห็นแล้วนะครับ เบอร์โทรก็อยู่ ประมาณนี้นะ หรือท่านจะ search ในอินเทอร์เน็ตก็มีนะครับ บ้านสวนชมวิวเวียงแหง อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ด้านหลังคือ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ร้านหมูกระทะนะครับ มีทะเลมีอะไรต่างๆ ถ้ามาเที่ยวที่นี่ก็อยากเปลี่ยนบรรยากาศมาลองทานอาหารแบบ เขาเรียกอะไรสไตล์หมูกระทะเนาะคิดถึงหมูกระทะก็ตรงนี้ละกันวิวสวยมากครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปติดตามชมผมก็จะให้ดูคร่าวๆนะครับเพราะด้านในเปิดเพลงเสียงดังเนาะเดี๋ยวเป็นยังไงไปติดตามชมกันครับ ครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ด้านหลังก็จะเป็นวิวแบบพาโนรามาสุดๆนะครับ ก็ ภูเขาสูงๆนั้นก็เป็น เขตสันปันน้ำนะครับกั้นเขตแดนไทยกับพม่านะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นรัฐฉานแล้วก็ ผู้คนที่นี่ก็ย้ำที่บอกนะครับ ก็เป็นไทยใหญ่เนาะก็จะให้ดูแบบคร่าวๆครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าก็เป็น รีสอร์ทนะครับ บ้านสวนชมวิวเนาะแล้วก็นี่ร้านหมูกระทะครับ ก็อยู่ติดๆกันนี่แหละเป็นเจ้าเดียวกันนะครับ ประมาณนี้ที่นี่ก็จะมีลานกางเต็นท์มาสามารถมากางเต็นท์ได้ หรือท่านจะมาแบบ เช่าเป็นรีสอร์ทเป็นห้องก็ได้ครับ ครับท่านผู้ชมครับท่านดูครับวิวร้านหมูกระทะที่นี่นะครับสุดยอดจริงอันนี้ก็ ยังไม่มืดนะครับแต่ว่าด้วยฤดูเนาะมันทำให้เห็นว่าที่นี่มันดูมืดครับ สุดยอดจริง นะครับบรรยากาศ ร้านหมูกระทะวิวหลักล้าน นะครับก็มาดูกันได้ก็คือเส้นทางมาก็คือมาทางเปียงหลวงครับก็สังเกตบ้านสวนชมวิวรีสอร์ทท่านก็จะเห็นวิวร้านหมูกระทะตรงนี้นะครับดูด้านล่างก็จะเป็นทุ่งนาแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นภูเขามหึมาของเขตกั้นเขตแดนไทยพม่าครับ ประมาณนี้นะครับโอเค
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>